โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ดวง คนที่มีเหตุผลมากๆ อย่าง Value Investor หลายๆ คนมักจะไม่เชื่อเรื่องของดวง เขาไม่เชื่อว่าดวงดาวและเวลาตกฟากของคนจะเกี่ยวข้องอะไรกับความสำเร็จหรือล้มเหลวของคนคนนั้น มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ และไม่สามารถหาความสัมพันธ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกันได้ เหนือสิ่งอื่นใด ในเวลานาทีใดนาทีหนึ่ง ก็มีคนเกิดเป็นร้อยเป็นพัน เป็นไปไม่ได้ที่คนทั้งหมดจะมีชะตาหรือความสำเร็จคล้ายๆกัน แต่เรื่องนี้หมอดูก็มักจะบอกว่าการดูหมอจะต้องคำนึงถึงฐานะและพื้นเพของคนคนนั้นด้วย ถ้าเขามีฐานะสูงหรือดีอยู่แล้ว การมีดวงชะตาที่ดีด้วย ก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จสูง ส่วนคนที่เกิดจากครอบครัวที่มีฐานะต่ำต้อย ดวงชะตาก็อาจช่วยอะไรไม่ได้มาก ผมเองคิดว่าดวงหรือวันเวลาที่เราเกิดนั้น น่าจะมีผลต่อความสำเร็จของคนอยู่ไม่น้อย เช่นเดียวกัน ฐานะของตัวเขาก็มีส่วนสำคัญมาก แต่ฐานะที่ว่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของเงินทองหรือฐานะทางสังคม ว่าที่จริงบางครั้งฐานะที่ยากจนอาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ IQ หรือความฉลาดของเขานั้น ผมคิดว่าคนที่จะประสบความสำเร็จส่วนมากจำเป็นต้องมี IQ สูงในระดับหนึ่ง นอกจากเรื่องของดวงที่เป็นวันเกิด ฐานะหรือสถานะของเขาแล้ว บรรยากาศหรือสถานที่ที่เขาอยู่ รวมถึงเหตุการณ์แวดล้อมต่างๆ จะต้องเหมาะสมเป็นใจด้วย นั่นก็คือคนที่เกิดในประเทศไทยในเวลาเดียวกับคนที่เกิดในสหรัฐ หรือคนที่เกิดในแองโกลา ทั้งๆที่มี IQ เท่าๆกัน โชคชะตาและความสำเร็จก็มักจะแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ดูแล้วความคิดของผมนั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องโหราศาสตร์ แต่ที่จริงผมคิดว่าไม่ใช่ จริงอยู่ ผมเชื่อว่าเวลาหรือปีเกิดนั้นมีผลต่อความสำเร็จของคน แต่สิ่งนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ดวงดาว ดังนั้นการทำนายความสำเร็จหรือโชคชะตาของคนจากดวงดาวจึงไม่สามารถอธิบายได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งที่ผมเชื่อในเรื่องดวงมาจากการศึกษาของโรเบิร์ต เค เมอร์ตัน ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาและนักสังคมวิทยา เรียกว่า Matthew Effect ที่อธิบายว่าทำไมคนที่เกิดในบางช่วงเวลาจึงดวงดีและประสบความสำเร็จสูงกว่าคนที่เกิดในช่วงเวลาอื่น ทั้งที่ IQ ความสามารถ สถานะทางครอบครัวและสถานที่เกิดเหมือนกัน ปรากฏการณ์ Matthew Effect นั้นมาจากการที่เมอร์ตันพบว่านักเล่นฮอกกี้ของแคนาดาที่เป็นดาราทั้งหลายนั้น ต่างก็มีวันเกิดตกอยู่ในช่วงเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคมเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่คนเกิดเดือนธันวาคมมีน้อยที่สุด เหตุผลที่เขาพบก็คือ ในแคนาดาซึ่งฮอกกี้เป็นกีฬายอดนิยมนั้น เขามีการเล่นแข่งขันเป็นลีก ตั้งแต่เด็กทุกขวบปี เช่นอายุ 10 ขวบแข่งกันเอง อายุ 11 ขวบก็เป็นอีกลีกหนึ่งไปเรื่อยๆ เวลาคิดอายุเขาจะตัดกันที่วันที่ 1 มกราคม นั่นก็คือ ถ้าเด็กอายุครบ 10 ขวบในวันที่ 2 มกราคม เขาก็สามารถเล่นร่วมกับเด็กที่อายุครบ 10 ขวบในวันสิ้นปี ผลก็คือ เด็กที่เกิดในวันที่ 2 มกราคม ก็จะเป็นเด็กที่มีอายุมากที่สุดในลีก คือมากกว่าคนที่มีวันเกิดในวันที่ 31 ธันวาคมเกือบ 1 ปี การมีอายุมากกว่าหลายเดือนหรือ 1 ปีสำหรับเด็กอายุ 10 ขวบนั้น เป็นความได้เปรียบพอสมควรทีเดียว เขาจะตัวโตกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ดังนั้นเวลาแข่งขันเขาจะเด่นกว่า จากจุดนั้นเขาก็มีโอกาสได้รับการคัดเลือกให้ไปเล่นในลีกต่อไปมากกว่า ได้รับการฝึกฝนที่ดีกว่า การเป็นผู้เล่นที่เด่นทำให้เขามีกำลังใจฝึกฝนมากกว่า กระบวนการนี้ทำให้เขาเก่ง เด่นขึ้นไป และได้เปรียบมากขึ้นเรื่อยๆ ที่นักสังคมวิทยาเรียกว่า accumulative advantage จนในที่สุดเขาก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ เรื่องของ Matthew Effect ยังถูกนำไปอธิบายว่าทำไมบิล เกตส์และสตีฟ จ็อบส์กลายเป็นราชันของวงการคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล เหตุผลคร่าวๆก็คือพวกเขาเกิดในช่วงปีพ.ศ. 2498 ซึ่งทำให้เขาโตเป็นวัยรุ่นในช่วงที่คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลกำลังเกิดขึ้น ทั้งบิล เกตส์และจ็อบส์ต่างก็โชคดีที่มีโอกาสเข้าถึงหรือเล่นเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลอย่างแทบไม่จำกัด ในขณะที่คนอื่นที่อายุมากกว่าก็อาจจะทำงานและอาจยุ่งอยู่กับคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ทั้งหลาย หรือคนที่อายุยังน้อยเกินไปที่จะเรียนรู้หรือสามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลได้ นั่นทำให้เขาทั้งคู่เป็นเซียน และเมื่อคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลแพร่หลายไป เขาทั้งสองก็สามารถเข้าไปยึดหัวหาดและสร้างความสำเร็จเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนคนอื่นตามไม่ทัน ผมไม่แน่ใจว่ามีใครพูดถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือไม่ แต่ผมคิดว่าเขาก็น่าจะเป็นผลผลิตจาก Matthew Effect อยู่เหมือนกัน เหนือสิ่งอื่นใด จอร์จ โซรอสเองก็อายุใกล้เคียงกับบัฟเฟตต์ ดวงของนักลงทุนระดับโลกเองอาจจะอยู่ในช่วงอายุประมาณวอร์เรน บัฟเฟตต์ เหตุผลอาจจะประมาณว่านี่คือคนที่โตขึ้น มาจนสามารถเริ่มลงทุนได้ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 และโลกมีประชากรเติบโตมากมหาศาลหลังสงคราม มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน และอาจจะรวมถึงการตีพิมพ์ของหนังสือการลงทุนที่สำคัญ เช่น Intelligent Investor ที่ทำให้บัฟเฟตต์สามารถศึกษาและปฏิบัติได้มากและนานกว่าคนอื่น นอกจากตัวบุคคลแล้วผมคิดว่าบริษัทเองก็อาจจะมีดวงที่ดีจนทำให้บริษัทประสบความสำเร็จมหาศาลได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในประเทศไทยนั้นก็น่าจะรวมถึงเหตุการณ์วิกฤตเศรษฐกิจในปีพ.ศ. 2540 ซึ่งทำให้บริษัทค้าปลีกสมัยใหม่หลายๆบริษัท ที่ในภาวะนั้นเริ่มตั้งกิจการหรือเป็นกิจการที่มีอยู่แต่ไม่ได้มีปัญหาทางการเงินสามารถขยายสาขาเพิ่มขึ้น ในขณะที่คู่แข่งค่อยๆตายไป ความได้เปรียบของบริษัทที่ดวงดีในตอนแรกๆก็ไม่มากแต่เวลาผ่านไปพร้อมๆกับสาขาที่เพิ่มขึ้นทำให้การได้เปรียบมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็สามารถกลายเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งที่คนอื่นตามไม่ทัน ทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องของดวงที่เราสามารถอธิบายได้ว่าทำไมคนคนหนึ่งหรือบริษัทหนึ่งจึงได้ประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนั้น แต่นั่นคือคำอธิบายในเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้ว มันไม่สามารถอธิบายอนาคตได้ โดยเฉพาะในช่วงที่เกิด ใครจะไปรู้ว่าวันที่บัฟเฟตต์เกิด และต่อมาอีก 25 ปี เขาจะเริ่มลงทุนเป็นอาชีพในช่วงที่ดีที่สุดของสหรัฐ และเขาจะได้เจอเบน แกรแฮมที่สอนเขาเกี่ยวกับ Value Investment และนี่ก็คือความแตกต่างที่แยกผมจากความเชื่อทางโหราศาสตร์ นั่นคือผมเชื่อว่าดวงมีจริง แต่ทำนายจากดวงดาวไม่ได้ 14 ธันวาคม 2551 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร